ต้องมานั่งแหกปากไลฟ์ แล้วในไอ้แทงแทงโกโก้นั่นก็เป็นต่างชาติอีกโอ้ยกูจะขายของทีให้คนไทยแม่งต่างชาติ how much how much how much แม่งมานั่งปวดกระบาลเรื่องการโอนเงินเป็นอะไรที่แบบ oh my god มันไม่ได้ประโยชน์อะไรจากแอปต่างชาติตรงนั้นนะอะไรอย่างเงี้ย <laughs> จำได้ขายปลาสลิด ฝนนี่ตอนนั้นเลยยังตำบอลมากโดนปิดจากติ๊กไอแอปติ๊ก ปลาเค็มมันจะเน่าไม่เน่าแหละอะไรอย่างเงี้ยแต่กูต้องไลฟ์อ่ะกูต้องไปแอปไหนก็ต้องไปแอปนึงอ่ะกูต้องไปในทวิตอะไรก็ว่าไป คือตอนนั้นน่ะโดนติดโดนตัดจากปลาเค็มไอ้ติ๊กแอปติ๊กเว้ย แล้วฝนน่ะไม่รู้จะไปไหนฝนก็เลยต้องไปอยู่ในไอแอปบีอ่ะเข้าใจว่าแล้วคิดดูแล้วกัน พี่เนี่ยไปขายปลาเค็มในแอปนั้นน่ะไอ้พวกนั้นงงเลยนะรู้ว่า ปกติเขาจะมีอะไรนะถ้าใครเคยเล่นพูดเต็มไม่ได้เดี๋ยวโดนแบนอย่าได้พิมพ์นะเขาจะแบบสวยๆร้องเพลงฮัลโหลตัวเองทานข้าวแล้วค่ะ อะไรนะอ๋อขอบคุณค่ะเยี่ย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 มันจะมาแนวเนี้ยฝนไปถึงกูแค้นมากเลยเยี่ยปลาเค็มอ้าวกูถึงเวลาละกูต้องไอ้นี่ละ พี่คะปลาเค็มค่ะเอาไหมคะปลาสลิดหรือจะปลานิลดีค่ะอะไรอย่างเงี้ยฝนก็ไปเลยพอไปปุ๊บไอ้พวกนั้นงงเลยนะป้ามาไง อะไรวะเนี่ย <laughs> กูเข้ามาอยู่อะไรกันโอ้ปลาเค็มป้าขายอะไรในนี่มาผิดช่องแล้วป้าไปที่อื่นนั่นจำได้แม่นใจ นี่ก็เลยบอกว่ากูไม่ไปไหนทั้งนั้นอ่ะกูโดนปิดช่องมาแล้วเนี่ยกูไม่รู้จะไปอยู่ช่องไหนกูขอกูอยู่ช่องนี้แล้วกันอะไรอย่างเงี้ย แล้วไอ้พวกบอทอะอะไรนะเข้าสังกัดผมไหมครับปลาเค็มนี่น่าจะขายดีอะไรอย่างเงี้ยฝนก็ยังไม่หลงกลนะตอนนั้นอะ บอทก็เยอะฝนไม่รู้หรอกบอทคืออะไรอะแต่แค่แบบเอ้ยกูมาขายปลาเค็มแบบกูผิดที่มากเลยเหมือนฝนมาขายปลาเค็มในร้านไอติมอะพี่ลองคิดถึง feel นั้นอะไอติมเขาก็จะเป็นแนวหอมๆเหมือนหวานบรรยากาศสงบสงบใช่ป่ะอีป้านี่มาเลยเงี้ยโดนไล่จากหาดจากหาดจอมเทียนสมมุตินะฝนขายปลาเค็มอยู่หน้าหาดโดนไล่จากหาดจอมเทียนมาขายปลาเค็มในร้านไอติมอ่ะ เป็นอะไรที่แบบแม่งเอ้ยแต่ก็รอดนะ นี่มีลูกค้านะรู้ป่ะนี่อย่าดูถูกเชียวอย่าคิดว่าหนูขายไม่ได้นะสุดท้ายหนูก็ขายหมดนะ <laughs> ขายหมดเพราะอะไรรู้ป่ะแม่งคุณช่วยซื้อหน่อยในการไอ้เหี้ยสงสารชิบหายเลย <laughs> เดี๋ยวกูปิดเองอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะมา feel เนี้ย แล้วก็ทำไม่ได้นานแล้วก็ต้องเปลี่ยนไปเป็นอย่างอื่นนะคะ ติดตามแล้วนะคะคนน่ารักขอบพระคุณมากค่ะพี่ เนี่ยเดี๋ยวหนูเนี่ย พอหยุดขายกางเกงในแล้วคราวนี้แหละพี่เตรียมบันเทิงได้เลย คือด้วยความที่แบบ คือมันเป็นกิเลสเข้าใจว่าเฮ้ยถ้ากูตั้งใจจะเลิกแล้วเนี่ยต่อให้เอาเงินมาล่อกูก็ต้องไม่ทำเข้าใจว่าแล้วมันจะเป็นช่วงที่เหมือนหักดิบอะ สมมติว่า วันเกิดฝนน้องเกงในเปล่าพี่ให้1,000 หยุดทำแล้วค่ะพี่ หยุดทำแล้วค่ะ หยุดทำแล้วค่ะพี่ feel นี้เลยนะ คือเหมือนคนเคยดมอะไรบางอย่างแบบดมเหมือนเสพกาวอ่ะ คือแบบนะกูพยายามเลิกกูพยายามปิดฝาพอไปปุ๊บเห็นขวดกาวแล้วแบบ จะดมหน่อยก็เอ้ยปิดได้ไวอ่ะปาขวดแม่งทิ้งเลยฝนก็จะหักดิบแบบนั้นเหมือนกัน แต่ในระหว่างที่ฝนหาเงินน่ะวิธีอื่นน่ะฝนก็คงจะกลับไปเหนื่อยเหมือนเดิมอะรู้ป่ะฝนเขาต้องมานั่งไลฟ์ขายอ่ะคือแบบขวดตุ๊กตาตังหูทำอย่างอื่นน่ะ แต่เดี๋ยวพี่จะเห็นแล้วกัน ว่ามันเป็นการที่ใช้ความพยายามมากเลยนะ แล้วมันเหนื่อยมากเลย เพราะฝนครั้งหนึ่งฝนเคยปล่อย งานวัตถุมงคลน่ะ ฝนเหนื่อยมากเลย มันมีแต่คนดูมันไม่มีคนอุดหนุนนะรู้ป่ะ จริงมันไม่เหมือนงานไอ้งานอุบาทพวกนี้หรอก โอ้มีแต่คนแซบนะคะก็จะพยายามดูฝนเชื่อว่ายิ่งมีอุปสรรค มันอาจจะเป็นการทดสอบบางอย่างนะคะว่าเฮ้ย มึงจะหยุดได้จริงเหรอ อะไรเงี้ย แล้วมันเป็นจะเพศพอดีไงเข้าใจว่าถ้าฝนเริ่มดีดีเลยนะ แต่ถ้าฝนกลับมาเริ่มงี้อีกฝนก็คงจะจมอยู่ในเทาๆอีก10 ปีอ่ะ ก็คิดว่า จะพยายามทำให้สุดๆแล้วกัน แต่อย่าหวังนะว่าหนูจะเอาปลาเค็มมาขายอีกหนูไม่เอาแล้วพี่ห้อง